สวัสดีค่ะ วันนี้หมอริชจะมาอัปเดตดวงความรักคนโสดนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ความรักของคุณเป็นยังไง จะมีใครเข้ามาในชีวิตคุณไหมนะคะ หรือคนที่คุณแอบลุ้นอยู่ เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ พลังงานอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างน้อมรับไปแต่พลังงานบวกๆนะคะ พลังงานอาจจะสลับสับฝั่งกันได้ระหว่างคุณกับคนที่คุณแอบลุ้นอยู่ในใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ Hierophant Wheel of Fortune Emperor เก้าเหรียญ และ Death ตัวตนของคุณที่ผ่านเข้ามาชมเข้ามาฟังคลิป Random นี้นะคะ คุณเป็นคนที่มีเซนส์นะเนี่ย เป็นคนที่มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะ เป็นคนที่ขยันนะคะ มักจะมีคนอื่นมาคอยแบบอิจฉาริษยาคุณนะคะ มาเป็นคู่แข่งของคุณเสมอๆนะคะ แต่คุณก็เอาชนะคนเหล่านั้นได้นะ ด้วยความดีของคุณ ด้วยเซนส์ ด้วยสัญชาตญาณของคุณ คุณเป็นคนเก่งขยันมากๆนะคะ ไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆเลย แม้ว่าจะมีปัญหาเหล่านี้เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือคนรอบตัวรอบข้าง ที่ชอบมาหาเรื่องทะเลาะกับคุณ หรือมาชิงดีชิงเด่นกับคุณ คุณก็จะแบบเอาชนะเขาได้ด้วยความใจเย็น ความใจดีของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยโกรธใครง่ายๆนะ แต่ถ้าแต่ถ้าโกรธแล้วคือโกรธเลยอ่ะ โกรธแล้วคือแบบแรงมากเลยอ่ะ บทจะใจเย็นก็ใจเย็นเบอร์สุดอ่ะ บทที่จะไม่ทนก็อาละวาดได้เหมือนกันนะ คุณก็จะจัดการคนเหล่านั้นด้วย ด้วยวิธีการของคุณน่ะนะคะ แต่มันก็ได้ผลนะคะ คุณเป็นคนที่ขยันนะคะ ในเรื่องหน้าที่การงาน หรือบางคนถ้าทำงานในองค์กรคุณก็จะเป็นแบบผู้บริหารนะ เป็นหัวหน้านะ ควบคุมงานนะคะ คุณเป็นคนที่บางครั้งก็ใจเย็น บางครั้งก็เงียบนิ่ง มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ บางครั้งก็ใจร้อนนะคะ แต่คุณพยายามที่จะปรับสมดุลอารมณ์ตัวเอง ให้ให้เสถียรน่ะ ให้ไม่หงุดหงิดง่ายๆนะคะ ไม่ให้ใครมายั่วคุณหรอกนะ คุณ คุณ คุณรู้ทันหมดอะ คุณก็จะแบบไม่โกรธนะ ช่างมัน ปล่อยไว้ มันทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้ว ไม่เคยมีใครทำร้ายคุณได้เลยนะคะ เพราะคุณจะรู้หลบเป็นหลีกอะ ด้วยเซนส์ของคุณอะ รู้หลบเป็นหลีกในที่นี่หมายถึงว่า คุณชนะเขาด้วยการนิ่ง เงียบ อภัย ไม่ใส่ใจ อันนี้ถือว่าเยี่ยมนะคะ ไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงหรอกกับคนที่มันแย่ๆนะคะ คุณแค่เดินหันหลัง จบไม่เถียงด้วย มันจะเข้าใจไงก็เรื่องของมัน อืม คุณทำที คุณทำดีแล้ว ถูกต้องแล้ว คุณรู้อย่างคุณรู้อย่างเดียวว่าคุณเป็นคนดี คิดดีเท่านั้นนะ ใครจะทำไงก็แล้วแต่ ฉันไม่เคยทำสิ่งที่มันผิดพลาด ไม่เคยคิดร้ายกับใครจบนะคะ ที่เหลือไม่ใช่หน้าที่ของฉันละ มันเป็นหน้าที่ของของนู่นของ you นะ you จะคิดอะไรก็เรื่องของ you นั่นเป็นปัญหาของ you แต่ I I don't care อะไรแนวแนวเนี่ยฉันไม่สนนะคะ คุณคนโสดใน random นี้เนี่ย เป็นไปได้ว่าคุณเคยมีคนคุยนะ คุณเป็นคนที่ที่โดดเด่นน่ารักนะคะ คุณมีพลังงาน feminine นะคะ หรือพลังงานของเพศหญิงนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในเพศใด ๆ ก็ตามนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณมีพลังงานฝ่ายหญิง คุณน่ะ เป็นเหมือนรักแรกพบของเขาเลยนะ ตั้งแต่คุณกับเขาคุยกันนะคะ เขาก็รู้สึกถูกใจถูกชะตากับคุณมากๆ คนนี้ใช่เลย คนนี้คือ คือคนที่เขารักอะนะคะ ปิ๊งเลย ชอบมากตั้งแต่หัวจดเท้าความเป็นคุณ รูปร่างหน้าตาทรงผมนิสัยใจคอ เขาชอบคุณมาก เขารักคุณมากนะคะ อยากเข้ามาจีบคุณ อยากเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์ อยากมีสถานะที่ชัดเจนกับคุณ แต่ดูเหมือนคุณอาจจะแบบ ปิดกั้นหรือไม่ได้ใส่ใจหรือไม่ได้คิดกับเขามากไปกว่าคำว่าเพื่อนนะคะ คุณอาจจะเจอกันผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์ก็เป็นได้นะคะ หรือเจอกันผ่านแวดวงการทำงานก็เป็นได้นะคะ หรือบางคนอาจจะคบอยู่กับคนต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน หรือเป็นรักที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะคะ เขาอะนะคะ เขาหึงคุณมาก เขาตามดูคุณนะคะ เขาตามจีบคุณ แต่คนคนนี้ คนที่มีพลังงานฝ่ายชายหรือ masculine คุณน่ะ เป็นคนที่แบบเปิดใจนะ จริงจัง คิดจริงจัง อยากจีบจริงจัง รู้สึกยังไงก็พูดออกไปอย่างนั้นตรงๆนะคะ จีบก็จีบทื่อๆเลยนะ หรือไม่ก็เอางานมาอ้างนะคะ หรือไม่ก็คุยเรื่องงานนะ อาจจะกล้าๆกลัวๆเพราะเธอดูดีเหลือเกิน ถูกใจไปหมดเลย บางทีคุณก็มีความประหม่านะคะ ไม่กล้าคุย ไม่กล้าเปิดเผยความในใจ แล้วดูว่าเธอมีคนสนใจมากมาย คุณก็ไม่รู้ว่าเธอมีคนของเธอหรือยัง หรือเธอพร้อมจะเปิดใจไหม แล้วเธอจะเลือกเราไหม คือคุณก็คิดเยอะคิดมาก คุณรักเธอนะ คุณชอบเธอ คุณหึงหวงเธอนะคะ ตามดูตามส่องตลอด แต่สถานะความสัมพันธ์มันก็ไม่ได้คืบหน้าไปไหน มันก็เป็นได้แค่คนคุย คนที่มีสถานะที่ไม่ชัดเจน แค่นั้น คนที่มีพลังงานฝ่ายชายหรือ masculine นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในเพศไหนก็ตามนะคะ คุณจะเป็นคนที่นิ่ง สุขุม โดดเด่น มีชื่อเสียงด้วยนะคะ ในแวดวงการทำงานของคุณ คุณมีครบหมดนะ ในเรื่องหน้าที่การงาน ความมั่นคง เงินทองฐานะ รูปร่างหน้าตา โดดเด่นนะคะ ความเก่งกาจนะคะ ความฉลาดเฉลียว ความกล้าตัดสินใจนะคะ ด้วยความที่คุณเป็นผู้นำนะคะ คุณจะทำอะไรทีคุณต้องคิดเยอะคิดมาก คิดช้า ไตร่ตรองแล้วไตร่ตรองอีกนะคะ เลยทำให้ความสัมพันธ์มันแบบเบลอๆอะ เบลอๆแบบว่ายังไง ยังไง ไปต่อยังไง ใช่ไม่ใช่ แฟนหรือเปล่า คนที่มีพลังงานฝ่ายหญิงก็จะงงๆ ตกลงเนี่ยที่คุยคุยกันมาเนี่ย เกือบทุกวี่ทุกวันเนี่ย นะ เขาชอบเราไหมอะ ดูเหมือนจะชอบ แต่ก็นิ่งเนาะ เอ๊ะยังไง นิ่งไปนิ่งมา เรานิ่งบ้างสิ เขายังนิ่งได้เลย เราเป็นผู้หญิงนะ เราจะไป ไปตามตื้อเขาขนาดนั้นมันก็ไม่งาม คุณก็เลยเลือกที่จะนิ่งบ้างนะ หันมาโฟกัสที่ตัวเองนะคะ ปลีกวิเวกนะ ทำตัวเองให้มีความสุขนะ เข้าถึงธรรมะด้วยนะ ในบางเคสบางอาจจะนั่งวิปัสสนาทำสมาธินะคะ balance สมดุลตัวเองนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณแบบธรรมะจ๋าก็ไม่นะ คุณคุณกลางๆ คุณเดินทางสายกลางนะคะ แต่คุณก็ไม่ไม่กล้าที่จะไปหวือหวากับเขาก่อนอ่ะ คือเขาเขาไม่ค่อยทำงานในความสัมพันธ์ คุณก็เลยแบบ ไม่รู้จะเอายังไงนะ ก็ก็ปล่อย แล้วแต่แล้วแต่เลยนะ คุณคิดอย่างนั้นนะคะ ในขณะที่เขาเนี่ย หลังจากที่นิ่งเงียบไปอ่ะ อย่างที่บอกคนคนนี้คิดแล้วคิดมาแล้วทบทวนมาแล้วว่า คุณน่ะ คือคนที่ศีลเสมอกันกับเขาเลย เขาเป็นคนใจเด็ด เป็นคนกล้าพูดกล้าทำ เป็นคนจริงจังในชีวิต มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ เขาตัดสินใจเขาเขาพิจารณาคุณเขาก็มองว่าคุณกับเขาก็ energy พอๆกัน คุณเองก็เป็นคนที่เด็ดขาดชัดเจน พูดจาตรงไปตรงมาชอบอะไรไม่ชอบอะไรคุณพูดตรงๆนะเขาชอบมากนะ แล้วเขารู้สึกว่า ยิ่งตามดูชีวิตคุณนะ เขายิ่งรู้สึกว่าโอ้โหแบบทำยังไงดีอ่ะ ชอบไปแล้วอ่ะ แล้วชอบมากด้วยอ่ะ ชอบสุดๆ จะให้จะทำยังไงดีอ่ะ ถึงจะได้รู้ว่า คุณคิดยังไงกับเขา เขาอ่ะ เป็นคนที่มีอีโก้นะ ฟอร์มเยอะฟอร์มจัดนะ เก่งแต่บริหารคน เก่งแต่ทำงานนะ แต่เข้าหาคุณไม่เก่ง ไม่รู้จะทำไงอ่ะ เจ็บปวดเสียใจเหลือเกินนะ ที่ต้องอยู่ดีก็หยุดคุยกันไป เงียบกัน ไม่ได้เฉลย ไม่ได้บอกถึงความในใจให้คุณได้รู้ว่าเขารักคุณชอบคุณแค่ไหน เขาดูเคอะๆเขินๆนะ ถ้าจะให้มาทำอะไรหวานๆแบบเนี้ย เขาไม่ชินอ่ะ เขาไม่เคยนะ เขาเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่แบบ เงียบๆ มาดเยอะ แต่คุณน่ะ เป็นคนที่ใจเย็นน่ารักนะ เวลาคุณใจเย็นคุณก็ใจเย็นนะ มีสติตื่นรู้ คุณก็แล้วแต่คิดในทางที่ทิศทางที่บวกอย่างเดียวเลย แล้วแต่ถ้าเขาจะใช่ เขาก็คุณคิดว่าเขาก็คงจะต้องเข้ามาทำความสนิทสนมกับคุณนะ เข้ามาจีบคุณให้เป็นเรื่องเป็นราว บอกกล่าวให้คุณรับรู้ คุณก็คิดแค่นั้นเองนะคะ คุณก็อยู่แบบของคุณสวยๆไปนะคะ โฟกัสแต่เรื่องหน้าที่การงานของคุณนะคะ ในขณะที่เขา ได้แต่เก็บซ่อนอารมณ์ตัวเอง พยายามจะนิ่ง พยายามจะเฉยนะคะ พยายามไปโฟกัสเรื่องเงินนะ ทำงานทำทุกวันทำทำมันเข้าไปเผื่อจะได้ลืมคุณ หรือจะได้ไม่ต้องคิดถึงคุณมากนะคะ แต่แต่สุดท้ายเขาก็ทำไม่ได้อะเขาเริ่มปรับเปลี่ยนพลังงานเขาแล้วนะคะเนี่ย ตั้งแต่เขามาพบคุณเนี่ย คุณทำให้เขาเปลี่ยนไปนะ จากคนที่เย็นชา นิ่งเงียบ เฉยเมย ไม่สนใจใครนะ ทำงานอย่างเดียว เผด็จการเป็นอย่างเดียว นิ่งอย่างเดียว สั่งการได้อย่างเดียว ไม่หวานนะ ตอนนี้รู้สึกว่า อยากมีความโรแมนติกบ้างแล้วอะอยากเข้ามาทำงานในความสัมพันธ์แล้วอะอยากเข้ามาจีบคุณ อยากทักมาหาคุณทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน กะให้เป็นแบบน้ำซึมบ่อทราย ให้คุณรู้สึกว่ามีเขาอยู่ทุกวัน ทุกวันเรื่อยๆ และอาศัยระยะเวลาเนี่ย ความเสมอต้นเสมอปลายเนี่ย ทำให้คุณรู้ว่าเขาอะจะจีบคุณแล้วนะ จีบคุณจริงจัง ไม่ได้มาเล่นๆนะ จีบคุณรักจริงด้วยนะคะ เขาปรับเปลี่ยนตัวเองจากคนที่เป็นมนุษย์น้ำแข็งมนุษย์หิน ตอนนี้เขาเริ่มแบบ เออใจอ่อนอ่อนหวาน เริ่มจะยิ้มได้แล้ว เริ่มคิดถึงคุณก็แอบอมยิ้มอย่างมีความสุข เพราะอะไร เพราะคุณคุณเป็นคนที่มีพลังงานบวกนะ หลังจากที่เขานิ่งมานานมาก นิ่งจริง ๆ คิดอยู่นั่นแหละ จะทำยังไงดี จะเข้ามายังไงดี คุณใช่คนที่เขารักไหมนะ หรือยังไง หรือเขาคิดไปเอง หรือเขาหลงคุณ หรือเขารักคุณ เขาเขาไปนอนคิดนั่งคิด สรุปผลออกมาแล้วว่า เออ เขารักคุณ และรักมากด้วยนะ เกินต้านแล้วด้วย เพราะว่าอยากจะทักเข้ามาหาคุณนะคะ อยากเข้ามาขอโอกาสจากคุณ คนคนนี้เนี่ย อยากอยู่กับคุณนะคะ เขาอยากเข้ามาพูดคุยกับคุณ อะไรที่เขาเคยทำให้คุณเสียใจ อะไรที่เขาเคยทำให้คุณน้อยใจ เช่น การติดต่อมามาหายหายนะสามวันดีสี่วันทักห้าวันหาย ไม่ชัดเจนเนี่ยก็จะไม่ทำแล้วนะคะ คนคนนั้นนะมันจบไปแล้วนะ คนที่แบบไม่แน่นอนกับชีวิต คนที่คิดมากคิดเยอะ ไม่กล้าตัดสินใจ แม้กระทั่งมีคนดีๆมาอยู่ตรงหน้า ก็ยังกล้าๆกลัวๆ คนคนนั้นไม่อยู่แล้ว เขาปรับเปลี่ยนตัวเองแล้ว มีเกณฑ์ว่าเขาอะจะติดต่อมาหาคุณนะ แต่มันอยู่ในระยะที่แบบเริ่มคิด แต่ยังไม่ลงมือทำ มีแนวโน้มว่าจะดีขึ้น คือเขาได้รู้ใจตัวเองว่า เขาอะรักคุณนะ นอกจากงานเงินแล้ว ก็มีคุณนี่แหละ ที่ทำให้หัวใจเขาพองฟูมีความสุขนะคะ ทำให้เขารู้สึกว่ายิ้มได้นะ จากจากมนุษย์ที่ยิ้มยากทำให้เขารู้สึกว่าเขายิ้มได้นะคะ เขาอยากทำให้คุณมีความสุข อยากพาคุณไปทานข้าวนะคะ ไปเฉลิมฉลองไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ไปปาร์ตี้ หรือไปไหนก็ได้ที่คุณอยากจะไปนะคะ คนคนนี้รู้วิธีการแล้วล่ะว่าเขาจะต้องจริงจังชัดเจนนะ ต้องพูดจริงทำจริง เข้าหาคุณแบบจริงจังจริงใจเท่านั้นนะคะ เพราะเพราะถ้าเกิดมาแบบอย่างเงี้ย ต่อไปอ่ะเงียบๆหายหายทักมาแล้วก็หายไปแล้วก็เงียบแล้วก็ทักมาใหม่ ถ้าเขาทำแบบนี้อีกครั้งหนึ่งคุณต้องตัดเขาตลอดชีวิตแน่นอนนะ เขาเลยรู้สึกว่าการที่เขาจะกลับเข้ามาในครั้งนี้ มาขอโอกาสจากคุณนะ เพื่อให้คุณให้อภัยเขาเพื่อให้คุณ เริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์ไปกับเขา เขาจะต้องทำแบบจริงจัง จริงใจ แล้วก็ทำทุกวันด้วย มาแบบสม่ำเสมอด้วย มาทำให้คุณเห็นนะ มีแนวโน้มว่าคุณทั้งคู่จะได้พบเจอกัน ได้พูดคุยกันนะ ได้ปรับความเข้าใจกัน แล้วมีแต่ความสุข มีแต่รอยยิ้ม มีแต่เสียงหัวเราะนะคะ การกลับเข้ามาครั้งนี้ของเขา มันจะปรับเปลี่ยนทุกอย่างให้มันดีขึ้นในความสัมพันธ์ เป็นไปได้ว่าคุณจะมีสถานะที่ชัดเจนกันมากขึ้นนะคะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาจะทำไงต่อไปในเรื่องความรักความสัมพันธ์ คนคนนี้จะทำยังไงต่อไปในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ห้าไม้เท้า The World ว้าว สามถ้วย คิงดาบ คนคนนี้เนี่ยกับคุณน่ะ น่าจะเป็นรักที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเนี่ย คุณอาจจะคบอยู่คนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนก็เป็นได้ หรือคนไทยที่อยู่ไกลไปจากคุณนะคะ หรือคบกับคนที่มีเชื้อชาติสัญชาติต่างจากคุณ เช่นคบกับลูกครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นไปได้หมดนะคะ ตอนหลังจากที่คุณเงียบกันมาแล้วอ่ะ เขามีความไม่สบายใจเลยนะ เขามองว่าคุณน่ะ เป็นคนที่เขารักนะ พลังงาน energy คุณดีมาก คุณดูสดชื่นสดใสเป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วคุณก็ดูโดดเด่นมีชื่อเสียงด้วยในแวดวงของคุณ คุณดูเก่งฉลาดนะคะ เขาชอบมาก energy คุณเนี้ย ตอนเนี้ยดีมาก มันทำให้เขารู้สึกว่าโอ้ยอยากเป็นตัวเลือกของคุณน่ะ อยากเข้ามาให้คุณเลือกอ่ะ เพราะเขาเลือกคุณแล้วนะคะ เขาอยากเข้ามาหาคุณ อยากทักมาหาคุณ อยากทำตัวเท่ๆมาหาคุณแล้ว ไอ้คนเดิมคนที่นิ่งๆขรึมๆ มีอีโก้ฟอร์มเยอะฟอร์มจัดดุๆอ่ะ มันมันหายไปแล้ว มันตายไปแล้ว มันกลายเป็นคนใหม่แล้วที่แบบมีเสน่ห์นะ เขาอยากมีเสน่ห์แพรวๆมาจีบคุณนะ อยากเข้ามาทักกับคุณ อยากให้คุณประทับใจในตัวเขานะคะ เพราะเขาเองอ่ะคิดถึงคุณนะ ช่วงเวลาหนึ่งที่คุณคุยกันหรือแชทหากันหรือใดๆก็ตามนะคะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่ได้บอกคุณทั้งหมดนะคะ ถึงความรู้สึกของเขานะ มันทำให้คุณเข้าใจผิดหรือน้อยใจเขาก็ได้นะคะ สิ่งเหล่านี้มันตามกวนตามติดในหัวเขาตลอด คนคนนี้พยายามจะไปโฟกัสในเรื่องหน้าที่การงาน หรือไปไปทำอย่างอื่นนะ เช่นไปกับเพื่อนนะ ไปไปดิ้งไปดื่มไปเที่ยวนะ เพื่อจะได้แบบว่าทำตัวให้สดใส recheck ตัวเองไปด้วยว่าไอ้ความรู้สึกที่มัน deep อะที่มันรู้สึกมากกับคุณเนี่ย มันคือแค่ความหลงใหลหรือคือความรักกันแน่นะ แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ย เขารู้แล้วว่าเขารักคุณ และไม่มีวันไหนเลยที่เขาจะไม่คิดถึงคุณ คุณเข้าไปอยู่ในหัวเขาเสมอๆนะคะ เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย มันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ที่เขาพยายามจะหนีหรือพยายามจะเช็คนะ ว่าความรู้สึกเขาเป็นยังไง สุดท้ายเขาก็ได้รู้ว่า เขารักคุณจริงๆนะคะ เขาต้องยอมจำนนกับสิ่งที่โชคชะตาจัดสรรให้คุณกับเขาได้มาเจอกันนะคะ คนคนนี้เนี่ย ตามส่องตามดูคุณ แล้วก็เสียใจด้วยว่า ณ ตอนนั้นเขาตัดสินใจผิดพลาดแทนที่จะคิดจริงจังกับคุณ บอกคุณไปเลยว่าเขารักคุณ เขาชอบคุณ อยากจริงจังกับคุณ เขาดันไม่พูด เขาเอาแต่เก็บความรู้สึกนะ เพราะเขาไม่กล้า กลัวเจ็บนะ กลัวเกินไป ไม่อยากเอาหัวใจมาเสี่ยง นะ ไม่รู้ว่าในอดีตเขาเคยมีปมอะไรหรือเปล่า ตอนนี้เขาจะต้องสู้แล้ว เขารู้ว่าว่า เขาน่าจะมีคู่แข่งเยอะขึ้นนะ เพราะตอนนี้คุณดูมีเสน่ห์แล้วคุณเป็นตัวของตัวเอง คุณไม่ได้แคร์เขา คุณไม่ได้ใส่ใจเขาแล้ว คุณถอน energy ออกมาจากตัวเขาแล้ว ไม่สนอีกต่อไป ถ้าไม่รักฉัน ไม่จริงจังกับฉัน ฉันก็ ฉันก็โอเค ฉันอยู่คนเดียวก็ได้ ก็ happy ฉันก็ไม่ได้รอเธอนะคะ มันกลายเป็นเขาอะนั่งเศร้า นั่งเสียใจนะ มานั่งคร่ำครวญ คุณไม่อยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ย ทำไมตอนนั้นไม่กล้าพูดวะ กลัวอะไรนะ ทำไม ทำไมโชคชะตาทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องหวั่นเกรง ต้องคิดมากคิดเยอะไปหมดนะ เกี่ยวกับเรื่องความรักครั้งนี้เนี่ย จริงๆเขาอาจจะมีแผล มีปมมาก่อนก็ได้ เขาอาจจะเคยเจ็บปวดผิดหวังกับเรื่องความรักมาก็ได้นะคะ คนเนี้ย เลยกลัวที่จะมีความรัก นะคะ เขากลัวที่เขาจะเจ็บอีกนะคะ เขากลัวการถูกทอดทิ้ง เพราะกว่าเขาจะลุกขึ้นมายืนได้เนี่ย ฟื้นขึ้นมาได้มาทำตัวเองให้มีเข้มแข็งเนี่ย มัน มันไม่ง่ายนะคะ เขาเลยกลายเป็นมนุษย์หินไปเลย นิ่งๆไปเลย นะ ทำสร้างภาพให้ตัวเองแบบคนเข้าหายากนะคะ แต่จริงๆ ตัวตนของเขาก็โรแมนติกเป็นนะ ก็น่ารักเป็นนะ เออ คนคนนี้เก่งฉลาดรอบด้านด้วยนะคะ เขาอะ มีแผนการว่าจะเข้ามาทำแบบ ทำตัวให้มันดูดีขึ้นนะ แต่งเปลี่ยนการแต่งตัวดูแลตัวเอง ไม่ปล่อยตัวอีกต่อไปแล้วนะ เพื่อจะได้มีเสน่ห์ดึงดูดคุณนะคะ เขาอะอยากมาเซอร์ไพรส์คุณ อยากเจอคุณ อยากเอาช่อดอกไม้มาให้คุณ แล้วยิ้ม ยิ้มเท่ๆให้กับคุณ เผื่อคุณจะประทับใจในตัวเขาบ้างนะ คนคนนี้อยากคุยกับคุณนะเนี่ย แล้วเขาแอบส่องคุณไม่หยุดนะ แล้วมีความคิดความหวังความฝันว่าจะได้กลับมาคืนดีกันด้วย เขาตั้งธงแล้วอะยังอยากให้ได้รับชัยชนะในความสัมพันธ์ให้คุณกับเขาได้กลับมาคืนดีกัน ได้เริ่มต้น สร้างความรักพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปด้วยกัน เป้าหมายเขาคือความสุขนะ การได้อยู่กับคุณ การได้กอดกันนะ ยืนดูดาวยามค่ำคืนนะ ในที่ใดที่หนึ่ง มีความโรแมนติกเนี่ยคนคนนี้คิดนะเนี่ย มีเกณฑ์ว่าเขาจะติดต่อมาหาคุณด้วยนะคะเนี่ย หากเขาอยู่ไกลจากคุณเขาก็ จะเดินทางมาพบมาเจอกับคุณเลย หรืออาจจะทักมาก่อนแบบปุบปับเลยก็ได้ เขารู้ว่าคุณอาจจะมีกำแพงกับเขาแล้วก็ได้นะ เพราะตอนนั้นเขานึกถึงอดีตที่เขาเคยทำไว้กับคุณเนี่ย เช่นไม่ได้ให้สถานะนะ แต่ให้ความหวังกับคุณ นะ แต่พอพอจะจริงจังเขาดันหายเงียบไป มันทำให้คุณรู้สึกเข็ดไม่กล้าแล้วอะไม่ค่อยกล้าเปิดประตูใจแล้วอะไม่อยากเจ็บอีก ไม่อยากเจอสภาวะแบบนั้นเลยอะมันรู้สึกด้อยค่า ด้อยคุณค่าทำไมทำกับคุณแบบนี้ นึกจะมาก็มา นึกจะไปก็ไปนะ มาพูดให้ความหวังแล้วเงียบหายไป มันยังไง คุณไม่โอเคอะ คุณก็แบบพยายามทำทุกวิถีทางที่จะ protect ตัวเอง แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นว่าคุณอาจจะไม่สน ไม่มอง ไม่ฟัง ไม่ดู เพราะคุณไม่อยากทุกข์ไม่อยากเจ็บปวดอีกนะคะ และเขาจะเป็นฝ่ายที่แบบ เจ็บปวดเหลือเกินนะ ตามตามจิบคุณเหลือเกิน อยากรู้ว่าคุณ คิดยังไง จะพยายามทำให้คุณเปิดใจให้ได้ แม้ว่าคุณจะไม่สน ไม่ตามไม่ง้อไม่ดูนะ อยู่ในที่ของคุณ คุณจะอยู่เงียบๆหวงหวงแหนหัวใจตัวเองนะคะ หวงแหนทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวคุณ คุณบางคนอาจจะเคยเปย์เขาด้วย เช่น ซื้อของให้เขาทานหรือส่งของไปให้เขานู่นนี่นั่น แต่ตอนนี้คุณไม่ละ คุณรักตัวเองแล้วคุณก็รักเงินของคุณด้วย คุณจะไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบคุณแล้ว แล้วคุณจะไม่ยอมให้ใครมาทำให้คุณเสียใจอีกนะคะ คุณต้องการอย่างเดียวคือความสุข ทุกอย่างมันเป็นเรื่องของโชคชะตา คุณคิดอย่างเดียวว่า ถ้ามันเป็นคู่กัน เขาก็คงจะทำให้คุณเห็นอย่างชัดเจนนะเขาก็ต้องทนสภาวะนี้ให้ได้ ตามตื้อคุณไปเรื่อยๆนะคะ สักวันหนึ่ง ก็คงจะสำเร็จนะ แต่เขาต้องลงมือทำนะคะ เขาก็คิดอยู่พยายามอยู่ แต่ตอนนี้ดูแล้วแนวโน้มเขาน่าจะคิดเยอะคิดมากอ่ะ คิดคิดคิดจนแบบหัวจะงอกแล้วอ่ะเออคิดอยู่นั่นแหละนะเป็นคนที่มีความคิดลบอยู่เหมือนกันเขาเนี่ย กลัวไม่กลัวรู้รู้ว่าตัวเองทำอะไรต้องสำเร็จ แต่เขากับคุณเนี่ยเขาใจฝ่อใจบาง กลัวไปหมดนะคะ คนเข้มแข็งอย่างเขาจะเขากลัวจริงๆกับคุณเนี่ย กลัวว่าคุณจะปฏิเสธเขา นะคะ อันนี้ก็ไม่น่ารักเนาะ ยังไม่ทันลงมือทำเลย กลัวซะแล้วมันจะรู้ผลได้ไงใช่ไหมคะเนาะ แต่ว่า แนวโน้มความสัมพันธ์มันก็น่าจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ หากคนคนนี้ลงมือทำจริงจังนะคะ ไม่ใช่เอาแต่คิดนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรคุณ ไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรคุณ อยากแนะนำอะไรคุณ ขอสามใบ สามใบอีกแล้ว Remain positive ว้าว There there's something better ว้าว และอะไรอีกคะ Choose a new direction เอ๊ะ ขอเพิ่มดีกว่า Helpful people Let's go ไอ้อะไรเอ่ย ไพ่นางฟ้าบอกว่าให้คุณน่ะคิดบวกเข้าไว้นะ คิดบวกมองโลกในแง่ดี มีความหวังทุกอย่างเป็นไปได้นะคะ และมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันดีกว่านะคะ กว่าที่กว่าอดีตอะกว่าที่เคยเกิดขึ้นน่ะนะคะ อะไรที่ทำแล้วไม่ดีไม่ใช่ไม่มีความสุข นั่นไม่ใช่เส้นทางของคุณนะคะ อันนี้อาจจะฝากไปถึงพลังงานฝ่ายชายหรือ masculine ด้วยนะคะว่า หากคุณ รักเธอ คุณก็จงยอมจำนนและเดินกลับเข้ามาในความสัมพันธ์และลงมือทำนะคะ แล้วก็ทำตัวเองให้เป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ เหมือนกับเธอมีศีลเสมอกับเธอนะ อย่าอย่าใจแข็งมาก อย่าดื้อมากนะ ให้คุณลดลาวาศอกบ้าง อย่าอีโก้เยอะนะคะ เพราะถ้าเกิดคุณยังทำดำเนินการตามแนวทางเดิมๆ คุณก็จะไม่สมหวังในความรักนะคะ เพราะเธอคนนี้เป็นคนที่จิตใจดีมากๆ เรียกได้ว่าแบบดีดีดีแบบดีจริงๆ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นจิตใจงามมากนะคะ เป็นคนที่คิดบวกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเองก็ต้องคิดบวกเหมือนกันนะคะ การที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อย่ามัวแต่คิดเยอะคิดมาก จมอยู่กับความคิดจนไม่กระดิกไม่ทำอะไรทั้งสิ้น นิ่งนักรักไม่เกิดนะคะ ไม่ทักรักก็ไม่เกิดอีกเหมือนกันนะคะ รักเขาทักหาเขาพูดคุยเคลียร์กันนะคะ เพราะคนคนนี้เป็นคนที่จิตใจดีนะคะ คุณที่มีพลังงานฝ่ายหญิงหรือ feminine เนี่ย คุณเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตาให้อภัยคนอื่นอยู่แล้วนะคะ คุณคุณฝ่ายชายไม่ต้องกลัวเลย ลุยเลยค่ะไพ่บอก let's go นะ ไปเลยค่ะ ลุย ลุย นะ ทางเก่าอะ่ะ มันไม่ work ไอ้ทางที่คุณมัวแต่คิดมากคิดเยอะ คิดวนไปเวียนมาใช่ไม่ใช่กล้าไม่กล้าจะเข้าหาดีหรือไม่ กลัวผิดหวังกลัวเจ็บ อันนั้นไม่ใช่ทางของคุณแล้ว เพราะเพราะถ้าเกิดใช่ทางของคุณวันนี้คุณต้องมีความสุขสิ แต่ถ้าเกิดวันนี้คุณยังไม่มีความสุขอยู่เลย คุณยังคิดถึงแต่เธอนะ เวลาส่องมองเธอคุณก็อมยิ้มเออน่ารักจังนะ เธอทำอะไรก็ดูดีไปหมด มันเป็นความสุขของคุณที่ได้ชื่นชมเธอได้ส่องเธอ อันนั้นแหละคือทางที่ถูกต้องนะคะ เห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุขด้วย แต่เราจะต่างคนต่างสุขอยู่คนละที่เนี่ย แล้วเมื่อไหร่อ่ะ เมื่อไหร่ความเหงาจะหายไป ความรักจะสมบูรณ์แบบสักที ทางนั้นมันไม่ work นะ ที่คุณแยกไปอยู่คนเดียวแล้วคิดมากคิดเยอะ ทางที่ถูกต้องนะคะ คือคุณต้องทำลงมือทำนะ ลุยเลยนะคะ มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ดีกว่ามากๆรอคุณอยู่ นั่นแปลว่าคุณจะสมหวังในความรักนะคะ จะมีความสุขแน่นอน ถ้าคุณเปลี่ยนความคิดนะคะ ลดละอีโก้ และมีความพยายามที่จะเข้าหาความสุขความสมหวังในความรักอยู่แค่เอื้อมนะคะ ยังไงก็ตามหมอก็ขออวยพรให้คนใน Random นี้สุขสมหวังในความรักโดยเร็ววันนะคะ ขอให้ได้ขอให้ได้ครองคู่อยู่คนที่เป็นคู่แท้คู่บุญบารมีกันนะคะ ขอให้ทุกคนน้อมรับไปแต่พลังงานบวกๆนะคะ ไว้พบกันใหม่กับหมอริชในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ